เอาแล้วครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่สระน้ำเป่าลมที่ค่อนข้างใหญ่เลยทุกคน และในวันนี้ผมได้พาน้องๆมาเล่นด้วยทุกคน และเรามาดูกันว่าคนไหนจะเล่นได้สนุกกว่ากันวันนี้ผมมีภารกิจให้น้องๆทำด้วย
เอาละครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่สระน้ำเป่าลมที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็วันนี้ผมก็จะ อะไรดีวะก็คือวันนี้ผมได้พาน้องๆเด็กๆเราพากันมากันนี่เองนี่เลย ยกมือหน่อยมีใครบ้าง แนะนำชื่อหน่อยแนะนำชื่อหน่อยชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อแซมครับ
ฉายาคือไอจอยอันนี้ล่ะ
ชื่อเติ้ลครับ
ชิเติ้ลอันนี้ใครไม่รู้อ่ะอันนี้เด็กใหม่นะทุกคนอันนี้ก็อันนี้ใครอันนี้ใคร ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้นะทุกคนก็ในวันนี้ผมก็เลยพาเด็กๆแบบว่าอยากมาลองดูทุกคนเพราะว่าแถวเนี้ยเนี่ยคือบ้านผมมันเป็นภาคอีสานบ้านนอกไงจะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูฝั่งนี้จะมีสไลเดอร์ด้วยทุกคนโอ้แล้วก็มีสระน้ำเป่าลมมาทุกคนเฮ้ย ใครให้ขึ้นอ่ะ ยังไม่ทันได้ให้เล่นเลยดูดิเล่นละ โอ้โหรีบกันเหลือเกินทุกคนก็คือวันนี้เราพาผมพาน้องๆมาค่ำมากเลยให้ดูเวลา กี่โมง หกโมงครึ่งแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่าจะได้เล่นนานแค่ไหนก็ไปเดี๋ยวเรา ไปให้น้องลงน้ำเลยไหมลงเลย พร้อมยัง
เอาละ
ไป
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย
อ่ะไหนเดี๋ยวจะเล่นยัง
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ขอต้องไปล้างเกงก่อนไปล้างเท้าก่อนไปล้างเท้าก่อนเดี๋ยวทุกคนจะตามน้องๆไปดูคือรีบมากรีบมาก ดู รีบมากเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู โอ้พร้อมจัดเลยทุกคนนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> รีบไปไหนวะทุกคน โอ้โหก็นี่เลยนี่ก็จะเป็นสไลเดอร์แต่ว่า คือแบบสุดยอดไหมคือบ้านเราไม่ค่อยมีเนาะคือบ้านเรามันเขตอีสานไงทุกคนมันก็จะมีอะไรประมาณนี้มันก็ถือว่าที่จะแบบสนุกอยู่นะทุกคน ดูตอนนี้วิ่งไปนู่นละ โอ้โหทุกคนปะเดี๋ยวเรานั่งรอน้องเล่นไหมให้พี่เล่นไหม ฮะ
เล่นเลย
อยากให้พี่เล่นไหมทุกคนลองเม้นมาดูเดี๋ยวไปดูน้องเฮ้ยมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นละ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูน้องมันดีกว่าไป
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นสไลเดอร์ ยากจังวะเฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยมันลื่นจังวะ
ทุกคนครับผมรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะมาช้าแล้วก็ ดูบรรยากาศดิ โอ้คือแบบเป็นไง ไม่ไหวแล้วนะทุกคนเหมือนฝนจะตกแล้วแล้วก็ผมตอนแรกผมกะว่าจะเล่นน้ำใช่ไหมแล้วทีนี้ผมรู้สึกว่า กลัวมันค่ำอ่ะเออทุกคนแล้วแบบผมก็ไม่ค่อยอยากเปียกด้วยไงทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็เลยเดี๋ยวให้น้องๆนะทุกคนท้าพิสูจน์อะไรเลยเดี๋ยวผมมีกิจกรรมให้น้องเล่นเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องมาเล่นน้ำไปก่อนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไปดูน้องมันดีกว่า ฝนจะมาแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้
วันนี้ขึ้นได้แล้วนะครับ ขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ยตอนนี้เราก็จะลง ไป เจ็บตูดว่ะ เจ็บตูด เล่นรอบหนึ่ง มันก็กำลังมาเดียว เล่นเลยนะคะ เรียกเขาขอถือ ไปไปไป โอ้ยลื่นว่ะ อันนี้ก็ ได้แล้วโอ้ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันเจ็บเลย ไปเล่นตรงนี้กันเลยนะมาดิ เมื่อกี้โคตรเจ็บเพราะสไลเดอร์เนี่ย
โอ้ยพากันเล่นน้ำน่าจะสนุกเชียว ไหนเล่นพอยัง
อะไร ยังยัง
นู่นน่ะนู่นน่ะมาแล้วน่ะ
แปดทุ่มเลย
แต่ทุ่มไม่ได้อะเขาปิดสองทุ่ม พี่เสียดายพี่ไม่ได้ลงไปเล่นด้วยเดี๋ยวไงไงพวกเองก็เล่นละเดี๋ยวพี่มีภารกิจให้พวกเองทำ กล้าท้าไหม เดี๋ยวพี่จะให้เองมุดน้ำแข่งกับพี่ เองอยู่ในน้ำไงพี่อยู่บนบก ไม่ไม่ไม่เอาดีละก็คือเดี๋ยวผมจะให้น้องไปสระนู้นดีกว่าเพราะสระนู้นไม่มีคนทุกคนเดี๋ยว ไปไปว่าไปสระนู้นก่อนนะทุกคนมานี่มานี่เดี๋ยวบอกภารกิจให้ทำมานี่ มานี่เดี๋ยวบอกภารกิจให้ทำ มามามาไอจอยมาไอจอยจอยมานี่ เร็วเร็วเดี๋ยวมันจะข้ามมาก่อนเดี๋ยวฝนตกไม่ได้เล่นนะจะเล่นตากฝนไม่ได้นะเออเดี๋ยวพี่จะให้พวกเองทำภารกิจก็คือ หายใจบนบกนี่แหละ ไม่ไม่เอาดีละก็คือเดี๋ยวพี่จะให้เองว่ายน้ำว่าใครจะไปได้ไกลกว่ากันแต่ว่าผมว่าสระมันแคบเกินไปว่ะน่าจะไม่ไหวว่ะทุกคน มันแคบมากเลยเออเอาไงดีมุดน้ำแข่งกันนะ วิ่งแข่งกันไม่ได้ เอาอะไรดีเอาอะไรดี มุดน้ำแข่งกันเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ว่ายน้ำไปใครไปถึงก่อนคนนั้นชนะ โอเคเดี๋ยวเริ่มจากจุดนี้เลยเดี๋ยวเริ่มจากจุดนี้เลย ดูนิ้วนะดูนิ้ว กกมือมาเลยทุกคนว่ามันวิ่ง <laughs> ผมว่าไม่ work ว่ะ โอ้โหโอ้โห พี่บอกว่าไง พี่บอกว่าไง พี่บอกให้พวกเองมุดน้ำมาไม่ใช่บอก ฮะ พี่บอกให้มุดน้ำมาไม่ใช่บอก แล้วทำไมวิ่งกันมาอย่างเงี้ยเหรอ มันจะได้เหรอ โอ้โหทุกคน <laughs> อยากไปเล่นกับน้องๆว่ะ เสียดายว่ะ แต่เรามาค่ำเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกัน ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบพาเล่นชิวๆนะทุกคนนะ พาทัวร์ชิวเลย ผมจะลงแล้วเนี่ย เนี่ยผมจะลงแล้ว
พี่ถือกล้องให้หน่อย ตอนนี้เราขึ้นมาเฮ้ยอย่าดันเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แล้วต้องมีสเต็ปลงนะครับผมลงแบบนี้
โอ้จังหวะนี้ทุกคนน้องจะปีนภูเขาแล้วตอนนี้น่าจะสูงประมาณสิบเมตรได้เฮ้ยถึงไหมวะพร้อมยัง
ไม่พร้อม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผมปีนด้วยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมปีนด้วยว่ะแต่ว่าผมจะเสียเปรียบเพราะว่าผมถือกล้องไงแล้วก็มือไม่ครบไงหรือว่าใช้มือเดียวพร้อมยัง เดี๋ยวพี่ test ก่อนเพราะพี่ไม่เคยเล่นมาทุกคนโอ้แบบเด็กบ้านนอกเข้ากรุงเลยเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่บ้านนอกโอ้ยแล้วพี่จะปีนไปถึงนู่นไหมเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาชนะน้องเลยผมต้องตั้งกล้องไว้ มุมนี้น่าจะได้นะทุกคน น่าจะได้นะเพราะว่ามันเอ้ยมันลื่นเหรอทุกคนมันไม่มีที่ตั้งกล้องอ่ะน่าจะได้อยู่นะเออมามามา
เราตั้งให้เอ็นเทียมา
มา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  พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ น่าจะไม่ work ว่ะเหยียบเหยียบมาฝั่งนี้หน่อยเออเหยียบมาฝั่งนี้หน่อยมา เอานะ หนึ่งสองไป กล้องตกทุกคนเมื่อกี้กล้องปลิวเลยโอ้โห สูงมากทุกคนเอ้ยขึ้นไม่ได้นี่พวกนี้ขึ้นไม่ได้เอ้ยขึ้นไม่ได้นี่เอ้ย เอ้ยแต่พี่ขึ้นได้ว่ะเออพวกเองกระจอกอ่ะ พวกพวกเองก็กระจอกเลยเอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เดี๋ยวให้ขึ้นใหม่ให้แก้ตัวใหม่ เอาขึ้นให้สุดนะเมื่อกี้พี่สุดเลยนะ โอเคทุกคนก็เมื่อกี้ผมขึ้นสุดเลยแต่ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะสุดหรือเปล่านะทุกคนนะโอ้เดี๋ยวไปเล่นบ้านลมหลังนี้ไหม ไปไปเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูบ้านลมหลังนี้หน่อยทุกคนไปตอนนี้เดี๋ยวผมนำทีมเองมา ไม่ได้เล่นน้ำแต่ก็ได้เล่นบ้านลมเว้ย ไหนมาเข้าทางไหน นี่เหรอ เฮ้ยนาย เออจมูกเหม็นเหมือนกันนะเนี่ย ไหนไหนเอาพากันไปไหนแล้วเนี่ย รอพี่ด้วยโอ้ทุกคน แบบย้อนเวลาที่เราได้มาเล่นอย่างนี้โอ้โหพาเด็กในสังกัดพามาเล่นไหนไหนไปอีกบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งแต่พี่พี่โอ้พี่ไม่ขึ้นหรอกเฮ้ยทุกคนทางออกหาย ทางออกรูแค่เนี้ยดู ว่าผมแบบต้องมุดแบบทุกคนโอ้โหมุดแบบสุดยอดเลย ไหนอีกบ้านหนึ่ง
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
ไม่กลัว
อะไร ไหนไปดูก่อนไปดูก่อน อะไรวะทุกคนน้องบอกว่ากลัว เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่เองลองนั่งดูลองนั่งดูนั่งนั่งนั่งทุกคนนั่งทุกคน
ไม่
ไม่ไม่เดินเดินไปนั่งตรงนั้นนั่งทุกคนเลยนั่งทุกคน
โห
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งทุกคนยังนี่ นี่ ก็คือขอให้นั่งสมาธิอ่ะตั้งตั้งสมาธิ เอา ตรงนี้ก็คือผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะทุกคนด้านบนเหมือนจะเป็นลูกบอล อะไรสักอย่างน่าจะลูกไม่ใหญ่นะทุกคนหัวผมใหญ่กว่านะดูดิ เออ น่าจะเอาไว้เตะเล่นนะ เอา
จะปล่อยลง
ลองเตะให้ถึงดิ ลองเตะให้ถึงดิ เตะให้โดนอ่ะ เอาดิ โอ้ย ไอ้นี่ตีจะตีเหมือนเตะตะกร้อเลยทุกคนโอ้ตอนนี้ก็น้องๆก็พากันเล่นสนุกแล้วเดี๋ยวให้เวลาอีกสักกี่นาทีดิ
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดแล้วแล้วก็ที่สำคัญทุกคนฟ้ามืดมากแต่ในกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่ามันมืดจริงๆแล้วผมก็กลัวฝนตกด้วยถ้ามันตกไม่แรงก็เพราะว่าแต่ถ้ามันตกแรงนี่เราเอ้า แบบนี้ก็หนีกันเฉยนะทุกคนเดี๋ยวนี้กลับบ้านแม่งเลย ไอเราก็นั่งรอด้วยสิทีนี้
ใช่ ตอนนั้นมันจะเลิกเล่นนี่
แต่ตอน อ่าตอนไหนมันจะเลิกเล่นนี่เราก็นั่งรอแล้วก็โคตรเท่ด้วยนะทุกคนนะโน่นอยู่โน่น โอ้ ฝนตกมาเองว่ะ ก็ไม่แน่นะทุกคนนะบอกเลยเสียดายวันนี้ผมไม่ได้เล่นนะทุกคนก็เพราะว่าที่ไม่ได้เล่นก็ หนึ่งมันค่ำนะทุกคนแล้วผมยังไงอะหนาวไหมเองว่ามันจะหนาวไหมถ้าลงไปเล่นหนาวนะทุกคนเพราะว่าวันนี้อย่างที่ผมบอกผมมาหกโมงอะคิดดูตอนแรกผมกะว่าจะมาสักบ่ายสามสี่โมงกำลังดีเลยแต่ว่าเรามาค่ำไปหน่อยก็เลยเดี๋ยวผมให้เด็กๆเล่นไปแทนเลยแล้วกันทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาภารกิจให้น้องทำก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันจะใกล้ค่ำละเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคนนะไปเดี๋ยวหาภารกิจให้น้องทำเอางี้ไหม เราขับรถหนีอ่ะแล้วให้น้องปล่อยไว้เนี่ย เฮ้ยเอาเหรออันนี้ แย่อยู่นะเนี่ยเออ วางแผนไว้ดีแน่เนี่ยแย่อยู่เองอะแย่อยู่ <laughs> โอเคทุกคนครับตอนนี้ก็ ค่ำพอละเดี๋ยวให้น้องๆพากันขึ้นดีกว่านะหลังจากที่ผมได้ ไปเล่นอะไรมาก็ไม่รู้ทุกคนก็ไปเดี๋ยวพากลับบ้านกันไปเร็วๆขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาพอละพอละทุกคนโห สวนน้ำสไลเดอร์เขาเรียกว่าไงสระน้ำเอ้ยเขาเรียกว่าไงวะสไลเดอร์สวนน้ำอย่างนี้ป่ะไปมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพอแล้วพอแล้วขึ้นมาขึ้นมาไปไปกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไปขึ้นมาเดี๋ยวนี้กลับก่อนนะทุกคน เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเช็คเช็คตัวหน่อยว่ามีครบตัวหรือเปล่าเนี่ยมากันกี่ตัวมามาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยทุกคนตอนนี้กว่าจะเอาออกมาได้นะทุกคนนะเลทเวลาไปค่อนข้างเยอะนะก็สนุกไหม วันหลังก็
มาอีก
ไม่มาแล้วเขาจะเก็บแล้วนะทุกคนนะก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกันผมโคตรเสียดายเลยตอนแรกว่าจะมาเล่นนะทุกคนแต่ว่า อย่างที่ผมบอกแหละเรามาค่ำแล้วผมก็ ก็เปียกไงเออเดี๋ยวรอหน้าร้อนเดี๋ยวเราซื้อสระน้ำมันลงเองเลยนะทุกคนเพราะว่าที่บ้านเราก็มีสระน้ำแบบน้ำสูงประมาณเพียงเข่าอ่ะเออใช่ไหมเออก็มีอยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวปิดคลิปกันทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
กด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าทุกคนไปเจอกัน เดี๋ยวกลับแล้วเด้ออยู่นี่เด้อ กลับแล้วเด้อ
กลับเร็วจัง
กลับเร็วที่ไหนนี่ค่ำแล้วไปเรากลับสองคนเรานี่แหละให้น้องมันอยู่นี่แหละ
พี่รอด้วยพี่พี่ด้วย
ไปทุกคนจะเจอกันใหม่